ผมร้องพอสู้ต้นฉบับได้ป่ะ โอเคป่ะ เอ้าอะไร
หลังเวทีพี่
เอาทำไมวะเฮ้ยยังไม่ทันทักทายพูดอะไรเลย
เดี๋ยวมันไม่ทัน
ขอบอกรักคนดูก่อนได้ไหม
โอเค
รักนะครับ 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 รักนะครับรักนะครับไปแล้ว
ไปเถอะ มาเร็วนะพี่ผมเหงา
โอ้โห
เฮ้ยพี่ อย่าเพิ่งดิ ผมบอกให้พี่เอิร์ธมาเร็วๆ
อ้าว
ไม่ใช่พี่
เดี๋ยวออกมาเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้
ล้อเล่นล้อเล่นโหดูดิ
เออ
บึกมากเลยอะโห
อ่า คือ ที่ผมออกมาให้เอิร์ธไปเปลี่ยนชุด
โอ้โห ดู อย่าเพิ่งครับ
โอ้โห
หุ่นดีมาก
โซ่ถ้าจะเรียกพี่มาเป็นเพื่อนแล้วเอาพี่มาแซวอย่างนี้แล้วก็ กลับก็ได้
เฮ้ยดิ ยังพูดไม่หมดเลยพี่หุ่นดีครับลองนี่โอ้โห
ครับ
จุดเพียบเลยพี่
โอ้โห
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยมีลงรองพื้นตรงนี้ด้วยโอ้โหแน่นอนจริงๆพี่ซัน
แน่นอนดิ ลองเป็นบ้างไหมล่ะ ครับก็คือนะฮะ สนุกไหมกับโชว์ที่ผ่านมาครับ บางคนบอกหนู หนู ไม่รู้ ผมเล่นนะคือผมจะบอกว่าอะไรก็ตามที่พวกเราเล่นบนเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นการแซวกันหรือว่าจะเป็นการที่เราเลือกโชว์แต่ละโชว์มาเพื่อมาแสดง
เป็นเรื่องจริง ล้อเล่น
เปล่า มันเป็นล้วนแล้วแต่เราอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ครับ
คือไม่ว่ามันจะเป็นมุกที่แบบว่าทะลึ่งทะเลนนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการโชว์เต้นอะไรก็ตามได้ที่เราสองคนหรือเอิร์ธทำด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการที่อยากให้ทุกคนสนุกสนานนะครับแต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าไม่หนุกไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ลืมมันไปเลยนะ
อ่า อ่า ใช่ เออแล้วไงต่อพี่
ไม่รู้ <laughs> นะครับคือถามโซ่หน่อยตั้งแต่ออกจากบ้านมาเป็นงานเป็นไงบ้าง
อ๋อก็ดีพี่เรื่อย
ฮะ
ๆดีดีไง
งานได้ข่าวว่างานเยอะนี่ได้ข่าวว่าตอนนี้
เฮ้ยคุยกันนานอย่าคุยกันนานรอเรามาแล้วเรามาแล้ว
โอ้โห
ไวบ้าล่ะไวบ้าล่ะ
โอ้ย
ผมชอบทุกอย่างเลยนะขายตรงนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเราต้อง มีกิมมิคหน่อย
อ๋อ
เข้าใจเปล่า
นี่คือแฟชั่นสมัยนี้เลยหรือเปล่า
เป็น new fashion you know
โอ้โห
พี่ซันนี่พี่ซันนี่ ขาเต็มมาก แต่ตรงอื่นมันไม่เต็มอะพี่
ตรงไหนวะ
เฮ้ย
ตรงไหนไม่เต็มโซ่
พี่ว่าพี่เลย
ต้องพูดดี
moment นั้นไปแล้วนะ
เสื้อเนี่ยมันไม่ค่อยเต็มเลยต้องใส่รัดรูป
ๆอ๋อ
เขา
พอดีพี่ผอมลงพี่
หน่อยนึง
เขาผอมลงเขาเล่นฟิตเนสอะไรอย่างงี้มันเลยเพรียวขึ้น
ผอมลง พี่ผอมลงไง
อ๋อ
เออ
โอเค
เข้าใจยัง
จริงๆพี่ว่าพี่เลยไปแล้วนะ
จะสงสัยอะไรมากมายเดี๋ยวโซ่
อ่ะในเมื่อเอิร์ธเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็เข้าไปที่สองคนนี้ดีกว่าครับ